สวัสดีเพื่อนๆชาว MZ Crazy Car ทุกคนนะครับ ตลาดรถ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งกำลังจะร้อนแรงอีกครั้ง จากการเผยกำหนดการเปิดตัวของ Suzuki Ertiga ในเมืองไทย จะเกิดขึ้นในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้นั่นเองครับ โดยตัวรถจะมาพร้อมแพลตฟอร์มใหม่ การออกแบบภายนอกและภายในใหม่หมด มีพื้นที่โดยสารกว้างขวางขึ้น และมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วี วี ที ให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ด แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด โดยรถที่ทำตลาดในไทยจะนำเข้าจากอินโดนีเซีย ในโฉมปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ถึง เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท All-New Suzuki Ertiga จะตั้งราคาออกมาที่เท่าไหร่ เมื่อเทียบคู่แข่งจะน่าสนใจไหม รอติดตามกันได้เลยครับ